สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพ Suzuki กับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือว่าเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ได้เลยทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกคนคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 26 เดือน 12 ปี 2567 ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 25 ไลค์นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราไม่ได้ทำคลิปก็ต้องขออนุญาต ใช้พื้นที่ Airtime ในช่วงต้นคลิปแบบนี้ Merry Christmas แฟนช่องทุกท่านย้อนหลังด้วยนะครับ เมื่อวานผมพาภรรยาไป ฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน ซื้อของให้เขาพาไปเซ็นทรัลแถวบ้านแล้วก็เลี้ยงบาร์บีคอน กระเป๋าแบรนด์แฟนยิ้มเลยตอนนี้ก็หยุดไป 1 วัน วันนี้กลับมาทำคลิปสรุปข่าวนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มราวๆนี้ แล้วก็จะต่อด้วยไลฟ์สดหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกไปเยือนโมลินิวสเตเดียมของวูลแฮมตันนะครับ ทีมหมาป่า ซึ่งได้ผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วก็ผลงานเกมนัดล่าสุดเนี่ย ชนะเลสเตอร์ซิตี้ของพี่รุตนะครับ พี่ม้าของเรา โอ้โห บุกไปยิง 3 ลูกเลย แต่ว่าเรื่องของรูปเกมเนี่ยจริงๆเลสเตอร์ครองบอลเยอะกว่า แล้วก็มีโอกาสยิงไล่ๆเรียงกันเลยนะ ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าวูฟเนี่ยเฉียบคมเรื่องของแนวรุกนะครับ แล้วก็เกมรับเนี่ยช่วยกันได้ดี ปกติแนวรับเนี่ยรั่วมาก แต่ก่อนจะไปห่วงรุดฟานกับเลสเตอร์ ห่วงแมนยูของเราก่อน นี่เจอบอลเปลี่ยนโค้ชด้วย วูฟอยู่โซนท้ายตารางก็จริง แต่ชั่วโมงนี้แมนยูประมาทไม่ได้ครับ ตึงทุกทีมฮะ ตอนนี้ตึงทุกนัด ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมในช่วงต้นคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาลุยเรื่องของเนื้อหานะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง โปรนะครับวันที่ 26 ธันวาคม ใครพลาดโปรคริสต์มาสไม่ต้องเสียใจไป วันนี้ก็ลดเหลือนะครับ 1,689 บาท สามารถซื้อเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งไปฝากคนที่คุณรักกันได้ มี 3 สีให้เลือกนะครับ สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเบรด ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง มากันที่คอนเทนต์สรุปข่าวในคลิปนี้นะครับ เริ่มกันจากเมื่อวานนี้โอ้โห เป็นกระแสเสียงพูดคุยกันเลยในหมู่แฟนบอลโลกโซเชียลต่างประเทศ The Athletic UK นะครับให้ข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกงานปาร์ตี้คริสต์มาสประจำปีของสโมสร ซึ่งจะทำให้ประหยัดงบประมาณไปได้ราวๆ 250,000 ปอนด์จากการที่ยกเลิกงานปาร์ตี้คริสต์มาส ปกติเนี่ย หลายๆสโมสรเขาก็จัดกันนี่น่าจะเกือบหมดเลยมั้ง น่าจะไม่มีสโมสรไหนไม่จัดนะถ้าเกิดผม เข้าใจไม่ผิดนะครับส่วนใหญ่เขาก็จัดกัน1ปีมันมีหนนึงอ่ะคริสต์มาสถูกไหม ทีนี้เขาบอกว่า ในงานประชุมพนักงานนะครับโอมาเบราดา CEO ของสโมสรทำการแจ้งกับพนักงานว่าจะยกเลิกการจัดปาร์ตี้ดังกล่าว ซึ่งมีความผิดหวังของบรรดาพนักงานภายในองค์กรแมนยู โดยมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะมีหน่อยถูกไหมโดยสโมสร confirm นะครับว่าการตัดสินใจดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะด้านการเงิน แต่เป็นการตอบสนองต่อพนักงานที่เคยถูกเลิกจ้างไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาไอ้คันจะให้มาจัดงานฉลองให้กับคนที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะสม คือยังไงอ่ะ คือเลิกจ้างไปแล้ว และรู้สึกว่าเฮ้ยจะมาจัดงานให้กับคนที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมงั้นไม่จัดละกันแบบนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมคิดอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้คือส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้าง เข้าใจนะครับ ในหลายๆสิ่งที่ Ineos กำลังทำอยู่ตอนนี้นะการลดการตัดเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยมาตรฐานของสโมสรแมนยูเป็นทีมประสบความสำเร็จนะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกปี อยู่ในยุคที่รุ่งเรือง โอเคมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สามารถฟุ่มเฟือยได้ก็ตามสถานะความสำเร็จของทีมถูกไหม แต่คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนในยุคป่าเฟอร์กี้แล้วรายจ่ายบางอย่างเนี่ย มันเกินความจำเป็นซึ่งบางเคสเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ อาทิเช่นการลดสวัสดิการนะครับ อย่างตอนไปเล่นเกมเยือนช่วงเข้าชิงฟุตบอลเอฟเอคัพ บรรดาทีมสตาฟพวกคนดูแลเสื้อผ้าพนักงานสโมสร หรือทำงานในเมกาสโตร์เหล่านี้ถือว่าเป็นพนักงานของสโมสร จะสามารถพาครอบครัวไปดูฟุตบอลได้ จะดูแลเรื่องของค่าเดินทางค่าอาหารการกินได้ ticket ตามจำนวนคนที่ไป ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยดูแล้วมันฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่จำเป็นเขาก็ลด cost ในส่วนตรงนี้ออกไปโอมาเบราด้าตัดทิ้งหมดเลยครับ ค่าเดินทางค่าอาหารลดหมด ticket ก็ให้แค่ใบเดียวเท่านั้นต่อพนักงานที่ได้เดินทางไปซึ่งเรื่องนี้มีการให้ข้อมูลนะครับว่าตอนนั้นน่ะคนที่รู้เรื่องนี้อย่างบรูโน่แฟร์นันเดสที่เป็นกัปตันทีม รู้สึกตกอกตกใจมากๆที่จะไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็ที่พักฟรีสำหรับทีมงานพนักงานของสโมสร ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลเอฟเอคัพบรูโน่ก็เลยเข้าไปคุยกับผู้บริหารแล้วก็เสนอว่าเขาจะออกเงินจำนวนตรงนี้ให้เป็นพิเศษ ก็คือควักตังค์ให้เลย แต่ว่าก็แน่นอนแหละ มองในมุมมองของผู้บริหาร ถ้าเกิดให้บรูโน่ออกตังค์ให้อ่ะ มันไม่เหมาะสม มันเป็นการทำเกินกว่าหน้าที่ มันไม่ใช่หน้าที่คุณ ถึงแม้ว่า โอเค เขาจะได้ใจพนักงานนะครับ เฮ้ย น่าชื่นชม เป็นคนมีน้ำใจจิตใจกว้างขวาง เฮ้ย รู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรแบบเนี้ยจากสิ่งที่เคยได้อะแต่เกิดมองในมุมของคนทำงาน มองในมุมองค์กรเนี่ย แบบนี้ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ว่าทำไมอ่ะ ข้อเสนอของบรูโน่ถึงโดนปฏิเสธ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นข่าวนี้แล้วนะครับ โอมาที่เป็นเชฟชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดทำการยื่นซองขาวลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนเนี้ยเป็นเชฟที่มีฝีมือมาก สนิทกับนักเตะชุดใหญ่ การลาออกครั้งนี้ของเขาก็น่าจะสร้างความเศร้านะให้กับนักเตะหลายๆคนเหมือนกัน เพราะว่าสนิทสนมกันมาก เวลาที่แบบทีมเดินทางไปเกมเยือน เขาคนนี้ก็จะไปด้วย แล้วก็จะพกกุ๊ก ไม่ใช่กุ๊ก NR นะครับ หมายถึงพกกุ๊กอะประจำทีมติดไม้ติดมือลูกมืออะไปด้วย 2-3 คนเดินทางไปกับทีม ซึ่งมีการสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่เชฟคนเก่งคนนี้ลาออกจากแมนยู นอกจากเรื่องของความท้าทายในการไปทำงานที่ใหม่ อีกมุมหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับมาตรการปรับลดสวัสดิการนั่นนู่นนี่ของเซอร์จิมแรดคลิฟในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้บางส่วนจะมองว่าไม่ได้เกี่ยวกัน แต่มันก็อดคิดไม่ได้เพราะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในพนักงานขององค์กรแมนยูไนเต็ดนั่นแหละ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ จากการปรับลดสวัสดิการหลาย ๆ อย่าง ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา รูเบน อโมริมนะครับ ไม่ใช่แค่ปัญหาในสนามอย่างเดียว เจอปัญหานอกสนามเยอะแยะมากมายนะครับ ตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีมแมนยู หนึ่งในนั้นคือเรื่องของอเลฮานโด กานาโช เพราะว่ากานาโชเนี่ยถูกตัดชื่อในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เจ้าตัวก็ให้ข้อมูลนะครับ อโมริมมาบอกว่า ตัดชื่อแรดฟอร์ดกับกานาโชสาเหตุมาจากการฝึกซ้อม แรดฟอร์ดนี่โดนตัดชื่อไป 3 เกมติดต่อกัน ส่วนกานาโชเนี่ยหายไปแค่เกมเดียว ในวันเจอซิตี้ แล้วก็กลับมาเป็นสำรองนะครับ นัดที่พบกับสเปอร์บอลถ้วยคาราบาว แล้วก็เกมนัดล่าสุดพรีเมียร์ลีก ซึ่งก็เปิดบ้านแพ้บอร์นมัธไป มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าอเลฮานโด กานาโชยังคงรู้สึกไม่พอใจที่รูเบน อโมริม ตัดสินใจนะครับไม่ส่งเขาติดทีมในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ช่วงที่ผ่านมายังคงรู้สึกไม่ค่อยพอใจอยู่ แล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวนะครับเพิ่งคว้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดลูกยิงยอดเยี่ยมประจำปี 2024 ไปครอง แต่ว่าในยุคของรูเบน อโมริม ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยน่าประทับใจ แล้วก็เป็นตัวสำรองบ่อยด้วยในช่วงระยะหลังๆมา อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมงานสตาฟโค้ช รวมถึงตัวอโมริมด้วยนะมองว่าการ์นาโชเนี่ยเป็นนักเตะ ดาวรุ่งที่มีศักยภาพ potential ที่สูงมากๆแต่เขามีปัญหาเรื่องของสภาวะอารมณ์แล้วก็ความมุ่งมั่นที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวา ก็น่าจะหมายถึงเรื่อง ภายในสนามแข่งแล้วก็สนามซ้อมด้วยนะ ในขณะที่อามัดเดียโลนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีความมั่นคง เรื่องของอารมณ์แล้วก็มีความกระตือรือร้นมีความกระหายในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากกว่า ก็หวังว่าการ์นาโชนะครับจะกลับมาเป็นอเลฮานโดการ์นาโชเด็กดาวรุ่งพุ่งแรงที่เอริกเทนฮากผลักดันขึ้นมา คาดหวังได้เรื่องของการทำเกมพาบอลเข้าไปคุกคามฝั่งตรงข้ามพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียกเรื่องของความมั่นใจกลับมาผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับผมก็ ยังหวังว่า เขาจะกลับมาได้นะคืออายุยังน้อยอยู่ไง เพิ่งจะ20เอง ถ้าเกิดสมมุติจะขายไปอะไรแบบนี้ถึงแม้ผมจะอยากได้ผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้น ที่ไม่ใช่สไตล์การ์นาโชอ่ะ อยากได้แนว playmaker ไงแต่ว่าการ์นาโชเนี่ยก็ยังหวังลึกๆอยู่ ว่าจะไม่เจริญรอยตามมาคัสแรชฟอร์ด ก็ขอให้กลับมานะยังแอบหวังกับน้องคนนี้อยู่ลึกๆนะครับสำหรับอเลฮานโด การ์นาโชถ้าคืนนี้ลงสนามก็ขอให้ทำผลงานได้ดี ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนให้ข้อมูลว่าตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้แมนยูไนเต็ดให้ความสำคัญกับผู้เล่นวิงแบ็กซ้ายมากที่สุด กำลังจับตาในรายของมิลอสเคอร์เคสจาก FC บอร์นมัธนี่เพิ่งเจอกันไปเอง วันนั้นนี่เล่นดีมากนะครับโอ้โหตามประกบอามัดเป็นเงาเลย วิ่งเร็วภาษากายดี aggressive ผมไม่แปลกใจอยู่ใน list รายชื่อนักเตะที่มีข่าวโยงกับลิเวอร์พูลเพราะว่าคุณสมบัติโปรไฟล์เนี่ย เขาไปละไม้คล้ายๆกับแอนดรูโรเบอร์สันเรื่องของความห้าวนี่แหละเคอร์เคสนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งในโปรไฟล์ดาวรุ่งที่แมนยูไนเต็ดส่งทีมงานจับตาดูฟอร์ม ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ โดยเคอร์เคสถึงแม้ว่าจะเป็นดาวรุ่งก็จริงแต่ว่ามีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วแล้วก็รูเบน อโมริมต้องการนักเตะที่ใช้งานได้เลยในทันที นอกจากนี้ก็มีข้อมูลที่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับมาจาก account Twitter แฟนบอลลิเวอร์พูลที่ชื่อดังมากๆยอมรับว่านักเตะ มีโอกาสเอ็นเอียงย้ายไปอยู่แมนยูเนื่องจากครอบครัวเนี่ยที่ก็เป็น background สำคัญของนักเตะเหมือนกันนะ จะเชื่อที่บ้านหรือเปล่า เขากล่าวอ้างว่าครอบครัวของเคอร์เคสเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดทั้งบ้านเลย จริงเท็จประการใดในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้มารู้กันนะครับว่าที่บ้านเคอร์เคสเนี่ยเชียร์แมนยูจริงๆไหม ส่วนเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมีท่านผู้ชมแฟนช่องทักมาถามหลายคนมากๆ ก็เป็นดีลที่ยากเนื่องจากนาโปลีจะปล่อยต่อเมื่อได้ค่าฉีกสัญญา 62 ล้านปอนด์เขาดูจะอยากได้เงินพูดง่ายๆเลย ดูจะอยากได้เงิน มันก็มีกระแสข่าวลือใช่ไหมครับว่าจะเอาแรดฟอร์ดไปแลกจะเอาเซิร์กซีไปแลกแล้วแบบแถมเงินให้อะไรแบบเนี้ยดูแล้วยากมาก ก่อนหน้านี้เคยตั้งค่าตัว 120 130 ช่วงได้แชมป์เกาโชผมจำได้ใครจะจ่ายวะ ตอนนี้ตัวนักเตะก็ มีปัญหากับนาโปลีไง แล้วก็คอนเต้เขาไม่ใช้งานด้วยก็เลยส่งไปยืมตัวอยู่กับ กาลาตาสลาย และแมนยูตอนนี้ก็ยากครับที่จะสามารถระดมทุนในการไปฉีกสัญญาโอซิมเฮนมาได้ เว้นเสียแต่สามารถขายนักเตะออกจากทีม ซึ่งนักเตะ ที่เราพร้อมปล่อย มีมูลค่ามากสุดตอนนี้ก็คือแรดฟอร์ด ตามข่าวคือตั้งค่าตัวว่าอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ซึ่งณตอนนี้นะบัดนาว <laughs> ดูจะ ยังไม่มีเลย <laughs> ยังไม่มีทีมสนใจ คือมันมีข่าวเหมือนกันว่ามีสโมสรในลีกซาอุ ทีมจากตะวันออกกลางเนี่ยสนใจถามแรดฟอร์ดไหมว่ามันไปไหมล่ะซาอุอ่ะ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเคสเนี้ยการคุยเรื่องของสัญญาส่วนตัว อายุสัญญาที่เซ็นกันกี่ปี หรือว่าค่าเหนื่อยค่าจ้างอะไรแบบเนี้ย น่าจะไม่ใช่ปัญหา ปัญหาติดที่ค่าฉีกสัญญามานั่นแหละ พูดถึงค่าเหนื่อย ตามข่าวคือโอซิมเฮนเขาอยากได้ rate 200,000 ปอนด์ขึ้นนะครับ 200,000 250,000 ราวๆเนี้ยอยากได้ตัวเลขนี้ ส่วนเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็อย่างที่ทราบกันเขาเป็นแนวซูเปอร์สตาร์ ก็จะแฟชั่น แต่เรื่องในสนามเนี่ยอะเอา คุณภาพเนี่ยโอ้โห เฉียบคมมาก ประเภทโป้งปิดบัญชีเลย ถ้ามีบอลป้อนบอลจ่ายดีๆ โอซิมเฮนจัดการให้กับคุณได้ แล้วก็เล่นลูกกาอากาศดีด้วย ลูกมงเนี่ยโอ้โห ดีกว่าฮอยลุนดีกว่าเซิร์กซีครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้มีโอกาสคว้าตัวโอซิมเฮนหรือเปล่านะครับ ตามข่าวกันแบบยาวๆ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปมากันที่เรื่องของ press conference ก่อนเกมนะครับรูเบน อโมริม ตอบถามนักข่าวนะ ผมเอามาเฉพาะบางประเด็นนะครับ สรุปใจความสำคัญมาให้ เรื่องของ การ rotation หมุนเวียน หลายๆคนน่าจะทราบข่าวแล้วนะครับว่าอโมริมเนี่ย บอกชัดเจนว่ามันไอเรื่องการ rotation เนี่ย มันเป็นการจัดสมดุลภายในทีมเพื่อไม่ให้นักเตะ มีอาการบาดเจ็บนะ ก็ไม่อยาก rotation หรอกแต่ว่า จำเป็นต้องทำเพราะว่าไม่อยากให้นักเตะบาดเจ็บ เราอยู่ในช่วงเวลาที่เล่นกัน 3-4 วัน นักเตะหลายคนสภาพร่างกายไม่ได้สมบูรณ์ เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะสามารถจัด11ผู้เล่นตัวจริงแบบเดิมตลอดในช่วงเวลานี้ อาการบาดเจ็บมันเป็นปัญหาใหญ่มากเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนนะครับนักข่าวต้องไปถามเรื่องแรชฟอร์ดอยู่แล้วตอบราวๆ20 รอบได้แล้วมั้งอโมริมก็บอกประมาณว่าคุยอยู่ทุกวัน สาเหตุที่ไม่ติดทีมก็เหมือนเดิมนะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของระเบียบวินัยหรือว่าปัญหาที่เขาไปสัมภาษณ์พร้อมหาความท้าทายใหม่ๆอะไรนั่นน่ะไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็เขาบอกว่าผมมีสมาธิอยู่ที่การฝึกซ้อมนะ นักเตะของผมรู้ถึงสิ่งที่ผมพยายามสื่อสารให้เขาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทุกคนที่แคริงตันต่างรู้ว่าผมกำลังพูดหรือทำอะไร ต้องการอะไรจากตัวมาคัสแรชฟอร์ดหรือแม้กระทั่งนักเตะคนอื่นๆด้วย ดังนั้นไม่มีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิได้ บางทีมันก็อาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่สื่อเนี่ยตั้งคำถามแต่ผมไม่ได้สนใจ ไม่มีอะไรน่ากังวล ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ที่พวกเขาสามารถทำได้ โดยเฉพาะกับมาคัสที่เป็นนักเตะที่เปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์เขาสามารถช่วยเหลือทีมได้จริงๆผมต้องการผลงานที่ดีที่สุด และรวมถึงคนอื่นๆด้วย ความรับผิดชอบต่อเกมที่สูง การมีส่วนร่วมต่อเกม การพยายามผลักดันเพื่อนร่วมทีม สุดท้ายนะครับรูเบน อโมริมนะครับก็บอกว่า เขาโฟกัสไปที่การพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้ เขาไม่ได้สนใจเรื่องของการฉลองวันคริสต์มาส เขาอะในฐานะโค้ชของแมนยูรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกับแฟนๆ ผมรู้ว่าต้องทำยังไงเราต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละขั้นตอน เพื่อหาคำตอบให้กับทุกสิ่ง เราจะต่อสู้เพื่อชัยชนะเราจะต่อสู้เพื่อความสำเร็จเราจะสู้เพื่อสิ่งนั้นนี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริม พยายามสื่อสารถึงแฟนๆนะครับคืนนี้ก็หวังว่า จะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะเจอวูฟชนะให้ได้นะครับ3แต้ม3แต้ม3แต้มเพราะว่า มีเกมหนักรออยู่เปิดบ้านเจอนิวส่งท้ายปีถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคุณละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับคืนนี้มี ไลฟ์สดก่อนเกมแล้วก็เจอกันหลังเกมนะครับมี2ไลฟ์นะฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน ลิ้นพันกัน เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็บริษัท NF Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ